เป็นคำถามเกี่ยวกับ
จิตวิทยา
เกี่ยวกับ นี่แหละงาน
อ๋อ
เงินสังคม
อืม
ในประเทศไทย ในกรุงเทพ
แล้วกูคนกรุงเทพด้วยเลยเนี่ยกูก็รู้เรื่องซะด้วยอ่ะ
นี่แหละไง
ยังหลงอยู่เลยเนี่ย
ก็คือ เอ้ยก๊อกแนะนำตัวหน่อยดิ
แม่คนอยู่ในกล้องอย่าเพิ่งรอก่อน
มารยาทซะจริง ไอ้ควยหัว
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา มึงจะออกซ้ายหรือออกขวาโอเคซ้าย
ซ้าย ไป
แล้วก็ไป
แนะนำตัว คลิปกูได้ไม่ยืดยาวมาก
เดี๋ยวไปตัดเอาได้
<laughs> ลำบากกูอีก
ครับผม คุณอาจจะเคยเห็นผมแล้วในคลิป
ถือเลย
คุณอาจจะเคยเห็นผมแล้วในคลิป ทะเลแล้วชื่อคลิปชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้แล้วว่ะ
intern อะไรสักอย่างหนึ่งอะเด็กฝึกอะ
อ่า
รับน้องหรือสักอย่างหนึ่ง
อ๋อเออ
ใช่แล้วนั่นคือผมเองถึงแม้ผมจะสั้นลงแต่ยังเป็นผมคนเดิมอยู่ ผมชื่อก๊อกนะครับชื่อจริงชื่ออภิสิทธิ์สุภาผล วันนี้ คุณเห็นผมใส่ชุดแบบนี้ นั่นแปลว่าผมกำลังมาสัมภาษณ์งานอยู่
เข้าซ้าย
คุณจะต้องรอฟังข่าวดีในอีกไม่ช้า ไม่รู้ว่าท่อนนี้จะได้ใช้ประโยชน์ไหมแต่ผมจะพูดต่อไป
เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องไปเจอกัน ไอคลิปหน้าแหละ
ใช่แล้วเรากำลังข้ามถนน แบบไม่มีทางม้าลาย
ไป
อันตรายจริงๆเลยนะจ๊ะ
แล้ว อันนี้เราก็จะมาเป็น คำถามนะครับ
ว่าปิดไว้ตลาดอ่ะ
มันยังไม่เปิดเลยมั้ง
อ๋อเหรอ
เออ
เปิดกลางคืนเหรอ
วันนี้
อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็จะมีบางวันเปิดเช้า
จากที่ผมเดินทางไปกับกรุงเทพชลบุรีและหลายครั้งอะรู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่ยังคาใจอยู่คือเรื่องรถติด ผม รู้สึกสงสัยว่า เขาคนที่เนี่ยเขาปรับตัวกันยังไงแบบ จะต้องทนต่อไปกับรถติดไปตลอดการทำงานหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ
อ่าฮะ
บางทีมันก็แบบเป็นช่วงที่เราควรจะต้องแบบ ได้พักผ่อนแล้วอะแต่เราก็ต้องมาอยู่แบบบนรถซึ่งมันก็แบบบางครั้งมันก็ไม่ได้สบายแบบนั่งเมื่อยนั่งรออะไรเป็นชั่วโมง
อ่า
ก็ยังไม่ชินตอนนี้ก็ยังไม่ชินอีกสักพักก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นมุมมองของคนที่ยังไม่ได้มาอยู่
ใช่ครับ
ซึ่ง ไอ้ก๊อกกับผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากของผมจะเป็น
<laughs>
เรื่องของการแออัดมากกว่า
อือฮึ
คือ
เฮ้ยมาสวย
อะไรหลายๆอย่างมันแออัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง
อืม
คือมันมีรถแหละแต่มันก็เป็นช่วงเล็กแล้วก็ค่อนข้างที่จะ แพงนะสำหรับผมผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแพง ในค่าแรงขั้นต่
อือฮึ
ำรอค่อนข้างนานด้วย ดูยาก ต้องอาศัยการแบบเป็นมิตรกับคนอื่นนะครับถามกับคนอื่น คำถามที่สองนะครับ
ตามต่อไป
จริงๆค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยมันก็มีต่ำกว่า15,000แต่ว่าจะเอาเป็น กลางๆในฐานะที่มึงจบปริญญาตรีมานะ
ครับผม
มึงคิดว่า
มันขึ้นอยู่กับส่วนตัวนะครับ คิดว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ไปอยู่อะ
อือฮึ
แต่ เรียกว่าอะไรอะแบบบางพื้นที่อะมันต่อให้มันสมมุติว่าเรามาอยู่ในเมืองเนี้ยมันก็อาจจะพอใช้สำหรับแบบทุกอย่างแล้วมันก็หมดไปเลยแบบ อาจจะไม่ได้มี
แค่พอใช้พอดี
ไม่แบบพอดีแบบจริงๆเลยแบบอาจจะไม่ได้เหลือเก็บแบบ ถ้าดูจากเรื่องที่พักด้วยเรื่องคมนาคมการเดินทางอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเป็นค่าใช้จ่ายไปหมดอะมัน ไม่ได้ชิลเหมือนแบบ
ไม่ได้ชิลขนาดนั้นนะ
ใช่ คือบางทีเหมือนแบบต่อให้เราไปอยู่ในย่านที่มันแบบ ไม่ได้วุ่นวายมากอะ ค่าใช้จ่ายมันก็แบบไม่ได้ลดลงอยู่ดีอะ
อ่าฮะ
บางครั้งมันอาจจะแบบลำบากในการเดินทางด้วยมันอาจจะไกลเมืองด้วยอะไรเงี้ย ค่าเดินทางมันก็แพงขึ้นแทนที่เราจะได้ลดตรงนั้นมันก็ เหมือนแบบเอามาถมๆกันมันก็เท่าเดิมอะ
อืม
อันนี้คือมุมมองของคนที่ยังไม่ได้มาอยู่นะที่คาดการณ์ไว้
แต่สำหรับกูนะกูน่ะคือคนที่ ทำงาน
อือฮึ
เคยทำงานมาก่อนคือใช้ชีวิตโดยการที่แบบทำงานแบบ100%มาแล้ว
อืม
คือมันต้องมองที่ว่า15,000เนี่ยคุณมี อะไรที่ต้องเสียบ้าง
อะฮะ
สมมุติว่าถ้าเกิดมึงอยู่ฟรี กินฟรีทุกมื้อ
อืม อืม
คืออะไรฟรีหมดเนี่ยมันพอเว้ย ก็พออยู่ได้แต่ ถ้ามึงยังต้องแบบจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้องค่ากินเนี่ย มันไม่พอมันเป็นเรื่องของการไปอยู่
อืม
ค่าใช้จ่ายรายวันที่มึงต้องใช้อ่ะ ถ้าเกิดว่ายัง15,000อยู่อ่ะ ต้องคิดเอานะ อันเนี้ยผมตีให้แบบเป็นค่ากลมๆมันมีถูกกว่าแพงกว่า คุณภาพชีวิตที่แตกต่าง15,000เนี่ย มันมีต่ำกว่านะมันมีต่ำกว่าอยู่จริงบางคนเนี่ย ยังไม่ถึงหมื่นก็มี
อืม
ในเขตชลบุรีที่ผมอยู่ที่ดูมาที่รู้มา คือมันไม่ถึงหมื่นมันก็ยังมีอยู่จริงเลยอ่ะ ค่าห้องอ่ะ ผมตีให้อ่ะ5,000รวมน้ำไฟนะอันนี้คือตีให้กลางๆ พออยู่ได้มันต้องอยู่ประมาณเนี้ย4-5,000เนี่ย แล้วคิดดูว่า5,000เนี่ยคุณเหลือ10,000เดียว ไหนจะค่าน้ำมันค่ารถ ค่าซื้อของคุณต้องซื้ออีกอ่ะ ค่าข้าวเนี่ย เอาตีให้แบบถูกๆเลย ให้ถูกเลยวันละ100
อืม
วันละ100เนี่ยคือแบบ ทำเองเอาจริงๆยังไม่พอเลย
อือฮึ
ตีไปอ่ะ ให้1 เดือน6,000
อืม
1 เดือน6,000เป็นหมื่นพันแล้วอันนี้ยังไม่รวมค่าอย่างอื่นที่ ต้องใช้นอกเหนือจากนั้นวันละ200อ่ะ
อะฮะ
อันนี้คือตีให้วันละ200แค่ค่ากินนะ คือต่อให้คุณทำอาหารเองคุณต้องมีค่าแก๊ส ค่าเครื่องปรุง ค่าจานค่ากระทะค่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีใช่ไหมคือมันจะมีอะไรในอย่างเงี้ยกินไอศครีม เห็นไหมมันมีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากการกำหนดเนี่ยเยอะ นี่ยังไม่รวมกับที่เราต้อง กินอะไรที่มันจิปาถะน้ำอีกใช่ไหม มื้อเดี๋ยวนี้ เอา เรา
โอ้ยชวน
เอาแบบที่มันกลางๆหน่อยอ่ะคือไม่ถูกไปให้มันสร้างภาพว่ามันพอไม่แพงไปให้มันว่าแบบโอ้แม่งขาดเกินอย่างเงี้ยคือเอาแบบเกรดธรรมดาที่ยังหากินได้อ่ะ คือมันก็60แล้วอ่ะ
อืม
40มีแต่ว่า คือมันอาจจะน้อยหรือว่าคุณภาพอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่อร่อยจะไม่ชอบนะก็คือตีไปอ่ะให้เป็น60แล้วกัน
อืม
คือกลางๆเดี๋ยวนี้มัน60หมดแล้วแต่ค่าแรงมันแทบไม่เพิ่มขึ้นเลย มื้อละ60อันนี้แค่มื้อนะคุณกินกี่มื้ออ่ะ ถ้าเกิดคนปกติคนที่กินแบบไอ้นี่หน่อยก็3มื้อ
อืม
เท่าไหร่
180
180นี่ยังไม่นับรวมค่าน้ำคุณไม่อยากกินน้ำหวานมั้งเหรอ คืออยากกินแต่ข้าวเปล่าไม่อยากกินไอศครีมไม่อยากกินขนมไม่อยากกินอะไรเลยเหรอ มันก็จะมีพวกค่า อะไรอย่างเงี้ยที่มันวกมา ถาม15,000มันอยู่ที่การใช้ชีวิตของคุณด้วยแต่ว่า เราจะใช้ชีวิตกันแค่นั้นจริงๆเหรอคุณเกิดมาทำไม มันเป็นคำถามเหมือนกันนะไอ้ที่ว่าแบบเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแล้วตายไปจริงเหรอ ไม่ได้เสพในสิ่งที่ชอบ ไปไหนในที่ที่คุณชอบหรือว่ากินในของที่คุณชอบอ่ะ ไม่งั้นมนุษย์จะเกิดมาทำไม ใช่ไหม คือมนุษย์เรามันก็มีรักโลภโกรธหลงนั่นเข้าพระธรรมไปเลย
แล้วผมจะไปบวชอีกรอบหนึ่งครับ
<laughs> คือทุกอย่างมัน ต้องใช้เงินน่ะ อย่ามาโลกสวยว่า15,000เมื่อก่อนนี้เท่านี้เมื่อก่อนนี้อ่ะเมื่อก่อนกี่ปี รู้จักไหมอัตราเงินเฟ้อรู้จักไหม
รู้จักครับ
เออกูก็จะถามมึงเหมือนกัน
รู้จักแต่อัตราเดอะแรปเปอร์
บอกว่าคลิปนี้เนี่ยซีเรียสไง มาแนวตึงฮาซะแล้ว นั่นแหละครับมันก็จะเป็นคำถามที่ คุณต้องคิดเอาเองอ่ะ เพราะว่าเรามันก็เหมือนแค่กระบอกเสียงเล็ก
ไม่ให้ด้วย
ๆ
เป็นเนี้ยกระบอกอัดแก๊ส
ใช่เอาบอกกับอะไรอ่ะ
ปุ้งอ่ะ
คำถามต่อไป
หางานไม่ได้
หาไม่ได้ ทำไมถึงหางานไม่ได้
ไม่เพราะว่า ไม่มีประสบการณ์
ใช่ครับ หลายๆที่ ค่อนข้างที่จะอยากได้คนมีประสบการณ์แต่ผมจบใหม่ผมจะไปหาประสบการณ์มาจากไหน
แล้วก็จะมีแค่ทักษะติดตัวไปจากการเรียนเล็กน้อย
มึงคิด อืม
มากน้อยแล้วแต่คนแล้วแต่ความตั้งใจ แล้วแต่ความสามารถ เขาเรียกว่ามันเนี่ยอย่างเนี้ย เป็นปัญหาที่ในกลุ่มอันนี้เป็นอยู่อะ
อ่าฮะ
คือ เหมือนยังไม่รู้ ว่าอยากทำอะไร แต่มันมีความที่แบบว่าเหมือนอายุยังน้อยแล้วก็แบบควรจะลองแต่บางครั้งมันก็แบบ กลัวจะเสียเวลาด้วยแบบ ไม่กล้าที่จะเสี่ยงทำอะไรที่แบบไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เหมือนแบบ จะเลือกทำงานที่มันตรงสายอย่างเดียวเหมือนอยู่ใน comfort zone คิดว่าพอเราเรียนสายนี้มาแล้วเราจะต้องไปทำงานทางนี้เท่านั้นน่ะ
อือฮึ
เราจะแบบไม่สามารถไปทำงานตรงอื่นได้เข้าใจเปล่า
อืมอืมอืม
ประมาณนี้
ของกูเหรอ คือ มันไม่มีอะไรรองรับ
อือฮึ
คือ มันใช่เว้ยว่าเราต้องหาเองแต่ว่าถ้าเราไม่มี connection ไม่มีอะไร ที่มารองรับเราอ่ะมันก็เหมือนจะตันเหมือนกันนะ
อือฮึ
ว่าเอ้ยเราสรุปเราต้องไปทางไหนต่อ
อือฮึ
อย่างกูน่ะจบมาเนี่ย มันไม่มีที่ไป
อืม
คือก็พยายามหานะครับแต่ว่าถ้าจับอะไรได้จับก่อนคือผมก็ทำงานมา ค่อนข้างหลายอย่างแหละ ก็นั่นแหละครับทำไมถึงเป็นปัญหาของเด็กจบใหม่ อีกอย่างกูว่าเรื่องเงินด้วยนะ
อืม
การที่จะสมมติคุณอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
เออน่ะเรื่องเนี้ยพูดเลยเอาอย่างของกูเป็นตัวอย่างก็ได้ คือพอเราไม่มีประสบการณ์เนี่ย เราไม่กล้าเรียกเงินไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่านะแต่ว่าผมเป็นคือผมรู้สึกว่า ไม่กล้าขอเงินเดือนถึงแม้ว่ามันจะเป็นอยู่ในขั้นต่ำแล้วก็เถอะแบบเขาเรียกว่าอะไรค่าแรงขั้นต่ำใช่เปล่า
อย่างมันก๊อกเนี่ยจบปริญญาตรีแต่ไปยื่นที่ไหนนะเอาแค่หมื่นพันละ
ที่หัวหิน
ที่หัวหินหมื่นพันนะครับ แล้วอีกอย่างคือเด็กจบใหม่เนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่องบางคนไม่ได้เหมารวม
อืม
คือไม่ได้คิดคำนวณว่า
บางคน บางคนแล้วก็ชี้มา
อย่างมันเนี่ยเอามันก็ได้ ไม่อยากไปแบบว่าพูดถึงคนอื่น
อืม
คือมันเนี่ยไม่ได้คำนวณถึงค่าใช้จ่ายอย่างอื่น นอกเหนือจากกิน
อืม
แล้วคิดว่าต้องประหยัดอย่างเดียวนะครับมัน จริงๆมันมีทั้งค่าที่พักค่าอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าคุณ จบมาเนี่ยคุณไม่มีทุนตั้งต้นเลยอะ
อืม
ฝึกงานบางที่ก็ไม่ได้ให้เงินใช่ไหมเขาให้วิชาอันนี้ก็อ่ะโอเคมัน ว่าเขาไม่ได้ แต่คืออย่าง จบมาอย่างเงี้ยเอาเงินจากไหนอะถ้าสมมติว่าคุณไม่มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพ คุณก็ต้องขอพ่อแม่แล้วถ้าเกิดพ่อแม่คุณไม่มีอะ หรือว่าพ่อแม่คุณไม่ได้พอมีเงินให้ มาจ่ายค่ารถแม้แต่จะมาหางานมันก็เป็นความเหลื่อมล้ำที่ มันก็ยังอยู่ในขอบเขตของเด็กจบใหม่นะ ถึงแม้จะ15,000เนี่ย
นอนขุดปลวกกินอยู่บ้าน
<laughs> แต่เดี๋ยวเนี้ยอะมันมีค่ามัดจำถ้าสมมติว่า 3,000ยังไม่รวมน้ำไฟรวมน้ำไฟก็อะ 4,500แต่จะค่ามัดจำเดี๋ยวนี้เขามีค่ามัดจำแล้วเท่าไหร่อาจจะ 2-3 เดือนหรือเดือนนะครับ แต่ความเป็นอยู่ มันก็เลยค่อนข้างหายากและอีกอย่างคือ แต่ละที่ก็ต้องการคนมีประสบการณ์น้อยที่นะที่จะอยากได้คนไม่มีประสบการณ์ไปเทรนเพราะมันเหนื่อยอ่ะ
อืม
เขาอยากได้แบบใช้งานได้เลย แต่ทีนี้คือเด็กจบใหม่อ่ะ มันจะไปเอามาจากไหนอ่ะฝึกงานมันก็ ฝึกงานบางที่ก็ไม่ได้แบบว่าสมมติว่ามึงเนี่ย
อืม
มาสมัครโรงแรมแต่ว่าตอนฝึกงานทำอะไร
สนามบิน
เออ <coughs> มันเป็นเรื่องของณโอกาสนะครับ
อืม
นั่นแหละครับอันนี้มันก็เป็นแค่3คำถามเองนะสามแบบคำถามที่มัน
มีน้ำเปล่าไหมข้างในอะ
นี่
น้ำปลาโคตรเค็มเลยว่ะ
ใช่ ขนมปังเกรดเดียวกับให้อาหารปลา
อืมขนมปังปลาเนี่ย
นะครับนี่มันแค่ปัญหาเล็กๆที่ ผมว่า มันก็เจอกันเกือบทุกคนนะ
อืม เนี่ยกำลังเจออยู่ <laughs> ใกล้ๆเลย
เนี่ย เพื่อนผมเจอแล้วกัน เพราะว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบแหม ไม่เห็นเจอเลย
อืม
เพื่อนผมเจอครับ แค่นั้นแหละผมไม่ได้บอกทุกคนว่าทุกคนเจอในส่วนมากแต่เพื่อนผมเจอ
อ่า
ปัญหาที่เพื่อนผมเจอนะตอนนี้
เดี๋ยวผมจะไปออกโหนกระแสแล้ว
เดี๋ยวกูไปออกของจะสวย
อืมให้ฟ้องร้องประเทศไทยเลย
ของพี่แก่กันเชียง
อืม กับพี่ไก่กันชูพี่ไก่กันชง
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ ของมดงานในเมืองใหญ่
มดงานในเมืองหลวง มดงานในอะไร สองมดงาน
สองมดงานในเมืองหลวง
สอง เออมดงานเป็นไงไม่ทันจบคลิปแล้วเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
นะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันผ่าน ก็เดี๋ยวมีภาคสอง
เราจะมี part สองเราจะมี part เรามี part
<coughs>
เรามี part สองมา
เนี่ยถึงเอาน้ำมากินคอแห้งหมดแล้ว ถ้าไม่มี part สองก็ปลดให้รู้ไว้
ไม่ได้งาน แต่เราจะมี part ใหม่ EP ใหม่
โอเค EP ใหม่แต่ว่ามันต้องมี
เราจะหางานเรื่อย
part สองแหละแต่กูอาจจะไม่ได้มา
ๆมาต้องมา
มึงออกค่ารถให้กูด้วยรอบหน้ากูโมโห
หลง
หลง
ปลาก็ไม่หลงทางเอาไปทิ้งตรงไหนก็ไม่รู้
เนี่ยพูดถึงทิ้งกู บ่นมึงไปในคลิปละเดี๋ยวไปดูเอาเองแล้วกัน
อะไร กูก็โดนรถตู้ทิ้งนะเพื่อน
อืม
เหมือนกันหมด
ต่างคนต่างมีปัญหา
อืม ครั้งแรก ครั้งแรกก็โดนซะแล้ว
ครั้งแรกก็โดนซะละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ถ้าชอบถ้าใช่ก็อย่าลืม
ไว้เจอกันใหม่
กดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่ง กดสับตะไคร้กดสับผักชีไปเรื่อย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ต้นหอม
ไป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 
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันเปื้อน
กูใส่ฟิล์ม
ถ้าอย่างตอนนี้ของผมก็คือ ผมจบ มนุษยศาสตร์มาเรียนผมเรียนสาขาภาษาอังกฤษแต่ว่า ช่วงระหว่างฝึกงานเนี่ย ผมไปฝึกที่สนามบินแห่งหนึ่งแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ที่ผม มาสัมภาษณ์งานวันนี้ครับคือผมมาสัมภาษณ์งานในส่วนของโรงแรม ก็คือ มันก็ดู ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นความต้องการแบบความชอบทำหรือว่า อยากทำอยากลองอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็ฉีกออกมาจากที่ผมเคยตั้งใจไว้แต่ก่อนเหมือนกัน แรกๆผมก็อยากจะเป็นครูอยากเป็นครูภาษาอังกฤษ พอมาช่วงหนึ่ง ช่วงที่รู้สึกว่า อยากทำงานที่โตไวๆ ผมก็มองไปในด้านของนักการทูต ที่จะไปทำงานประจำ สถานทูตไทยในต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ย ก็อยากลองอะไรใหม่ๆก็คือสนใจเป็นเรื่องของ บาร์เทนเดอร์ในโรงแรมหรือว่าในร้านอาหารในบาร์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้โอกาส ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ก็ ไปสัมภาษณ์งานมาที่หนึ่ง เป็นโรงแรมที่อยู่ใน ช่วงกำลัง rebranding ใหม่นะครับก็คือเขาก็จะ รับคนแล้วก็ให้โอกาสคนมากขึ้นในแบบในสายงานต่างๆที่เขาเปิดรับนะครับ หมายถึงว่าในแผนกต่างๆเขาก็จะ เปิดกว้างมากขึ้นแต่ก็ต้องมีคุณสมบัติ ระดับหนึ่งกลางๆแล้วกันที่จะ ไม่ให้มันห่างจากตำแหน่งที่คุณสมัครมากนะครับ แล้วก็เท่าที่คุยมาวันนี้ก็คือ ทางโรงแรมเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดผลสัมภาษณ์ออกมาแล้วว่าผมผ่าน ก็คือจะได้โอกาสในวันหยุดก็จะได้ไปสามารถ เรียกว่าเป็นการ train เครื่องดื่ม ทั้งเป็นบาร์กาแฟแล้วก็บาร์ค็อกเทลม็อกเทลด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆที่ผมลงสมัครไปคือ เป็นเรื่องของการบริการนะคืออยากไปแบบได้ประสบการณ์เกี่ยวกับ การ ดูแลลูกค้าการถามตอบการคุยการรับฟังปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มจากการจัดการกับ วิธีดูแลลูกค้าก่อนหลังจากนั้นผมคิดไว้ว่าสักประมาณ ปี2ปีก็อาจจะ ขยับขยายใน สายงานที่มีความเป็นเฉพาะ วิชาชีพหรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มากขึ้นนะครับ ก็คือผมจะเป็น บาร์เทนเดอร์